ยางแบนตะปูเกลียว
เจอตะปู เอาออกหรือยัง
ตะปูเกลียว
โอ้โห
ถอดออกไปแล้ว
แทงให้เหรอ
ถอดทิ้งแล้วผมถอดทิ้งแล้ว
ถอดทิ้งแล้วอืมโอเค
ไม่เป็นไรปลอดภัย
โอเค
ครับ
แผลเดียว
แผลเดียว
นิดหน่อยนิดหน่อยจิ๊บจิ๊บ <laughs> จิ๊บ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 นิด
นิดหน่อยนิดหน่อย
สบาย
หน่อยอ่า
สบายครับแค่นี้
นิดหน่อยโอเค โอ้เจอช่างแล้ว
โบมือไม่เห็นเลยเมื่อกี้
เออ
นี่วิธีทำ
เออวิธีอัด
ช่างเขาเก่งมาก
แทงอืม โอ้ช่างมืออาชีพแล้วเนี่ยปั๊บไปได้อีก
บอกบอก
อย่างนี้ก็ไปได้เนาะมันมันก็นิดหน่อยซึมนิดหน่อยโอเค
ช่างเขาเก่งมาก ปาดออกหน่อยนึงไหมนี่
ไม่ต้องปาด
ไม่ต้องเดี๋ยวมันเฮียดเอง
ไม่ต้องปาด เอาเท่าไหร่ช่าง
บดเองบดเองไม่ต้องปาด
ละลายเดี๋ยวสูบก่อน เดี๋ยวเช็คก่อน เช็คลมก่อน
ดูลบก่อนบ่
เช็คลมเลย เช็คลมทั้งสองร้อยไปเลย
เช็คลมยางล้อหน้าล้อหลังให้ ให้พร้อมสภาพ
แต่ถ้าเราไปเองเราต้องมีนี่นะเราต้องมีเครื่องสูบลม
โอเค
มีถึงจะจบ
พ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่เจอตะปู พ่อใหญ่เลิศเจอตะปู
ไปชนหน้าเท่าไหร่
หน้าหน้ายี่สิบเก้าหน้ายี่สิบเก้าหลังสี่หนึ่ง
ทำให้ก่อน ฮะ
หน้ายี่สิบเก้าหลังสี่หนึ่ง
หน้ายี่สิบเก้าเหรอ
อ่า
อ่ะจัดการให้อ่ะเดินไหนจังหน่อยนึงโอเค
ต้องอีกหน่อยแบบบอกให้ใส่ขาตั้งคู่มันจะได้เช็ค เวลาหยอดโซ่
น้ำ
เวลาหยอดโซ่เวลาเช็คยางเนี่ยมันหมุนได้
เขาเขามีน้ำ ผมหยอดตั้งแต่อยู่ในห้องแล้วมีสแตนผมยกอยู่
หลังสี่สิบเอ็ดหน้ายี่สิบเก้า